ช่องแก้กินเก่ง ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับสำหรับการลดน้ำหนักไม่รู้ว่ามันจะลดลงหรือเพิ่มขึ้นนะครับแต่ เราก็ ทำกับข้าวกินเองที่บ้าน เมนูลดแป้งมื้อเย็นวันนี้ก็คงเป็นโอ้โหลาเต้กินไข่ป๊าป๊าจะโปรตีนพอไหมเนี่ยน่าจะพอนะครับ
ไข่
ก็ได้เคล็ดลับมานิดหน่อยนะครับจาก การที่เราอยู่บ้านแล้วก็ไถฟีดไปเรื่อยๆว่าเมนูไหนจะเป็นเมนู ลดแป้งมื้อเย็นถ้าจะให้กินสลัดทุกวันคงเบื่อแน่นอนเกาเหลาทุกวันคงเบื่อนะครับโปรตีนไม่ถึงด้วย วันนี้ก็เลย ยำคอหมูย่างนะครับ คะน้ากรอบนะครับ ก้านนี้ไม่ลวกเลยแต่ใบนี้ผมลวกอยู่นะครับแล้วก็มีใส่กระเทียมโทนด้วยนะครับ โปรตีนถึงก็คงต้องเป็น ไข่ต้ม สองเลยนะครับสองลูกเลยนะครับ รสชาติดีแหละ พอชิมแล้ว เปรี้ยวๆเผ็ดๆนะครับพริกกับพริกขี้หนูนะครับพริกกะเหรี่ยงใส่3พริกเลย รวมกัน
มันคำ
สามประสานเลย เปรี้ยวๆหวานๆเผ็ดๆอร่อยลงตัวกำลังดี เคี้ยวกระเทียมโทนกรอบๆ กรอบไม่พอเจอกระเจี๊ยบอีก
Snowman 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 เออ
ในช่วงที่ลดอาหารนี่ก็ ทานกระเจี๊ยบไว้หน่อยก็ดีนะครับ
โอ้จะ
เพราะบางที กระเพาะเราอาจจะยังปรับอยู่นะครับ
Snowman
เดี๋ยวมันหลั่งกรดออกมาก็ แสบท้องแสบไส้ไปอีกนะครับ กินอาหารเป็นยาจริงหรือเปล่า
บ้า
กินผักเป็นไปได้ก็พยายามให้มันหลายสีนะครับ เขียวมั่งม่วงมั่ง
ภาษาไม่ยากนะ
เหลืองแดง
แล้วก็ถ้าเป็นช้างยากไหมยาก
เพิ่ม
ฉลามยาก
วิตามิน
ยากมากไหมมาก
ไปตามแต่ละสีนะครับ
เอาได้
ของผัก
ช้างอีกแล้ว ช้างไม่เคย
กระเจี๊ยบนี่มีโปรเจกต์แล้ว เดี๋ยวจะมาปลูกแล้ว ปลูกไว้สักต้นหนึ่งเนี่ย คิดว่ากินไม่ทัน แน่นอน ก็ค่อยเอามาเก็บในแพ็กเกจดีๆนะครับ หมายถึงเก็บไว้ใน Tupperware อยู่ได้นานจริงๆนะครับ เหมือนพวกมะเขือพวกผักอันนี้เรากินประจำอยู่แล้วนะครับมะเขือราชินีอะไรเงี้ยเก็บใส่ Tupperware อยู่ได้เป็น2 week 3 week นะครับ ใช้ได้เลยยังโอเคอยู่ ไม่เจอแป้งกันเลย น้ำหนักก็เริ่มลงแล้วล่ะครับแต่มันก็จะลงในระดับหนึ่ง แล้วมันก็จะนิ่งอยู่ เพื่อท้าทายเรา ว่าคุณจะทำต่อเนื่องได้ไหมถ้าคุณทำต่อเนื่องได้ก็ลดแต่ถ้าทำต่อเนื่องไม่ได้
อ้าว มีไข่ไหมครับ
ใจแตกก็เสร็จเลย
มีไข่อีกไหมครับ
นี่ครับ
ขอหน่อยครับ
อยู่นะข้างในครับเดี๋ยวเราเต้รอพิซซ่าสิลูก
ไม่เดี๋ยวเราจะขอลองดูกัน
อือฮึ
อยู่ไหนนะครับ
กระเจี๊ยบ รู้สึกกินดิบแล้วมันกรอบดี
ป๊าป๊าครับอยู่ไหนนะครับ
ครับ วางอยู่ชั้นด้านขวามือครับ ไปลองทำกินกันดูครับที่บ้าน หรือถ้ามีผัก มีอะไรก็เอาออกมาลองทำดู แต่ต้อง เน้นโปรตีนหน่อยนะครับไม่งั้นจะหิวตอนดึกๆแน่นอน
นี่ใช่ไหม
ครับผม
ทำไมไม่เห็นตรงตู้เลยอะ
มันอยู่ด้านขวาด้านนี้ครับวางไว้ตรงชั้นครับ อร่อยเลย ฝากช่องแก้กินเก่งนะครับไปลองทำกันดูครับ ไปละ